คิริมานนทสูตร ต้นฉบับคิริมานนทสูตรนี้ อุบาสิกาทองดำกับอุบาสิกาทองย้อย ได้ไปฟังที่จังหวัด คิดว่าเป็นทางภาคเหนือในตอนนั้น มีความชอบใจจึงได้จ้างช่างให้จารึกเป็นหนังสือแปล 112 ผูก ฝากเข้ามาให้เจ้าคุณอุบาลี ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดบรมนิวาสในสมัยนั้น ได้อ่านและตรวจดู ตลอดเห็นว่าเป็นสุภาษิตจับใจ จึงได้แปลงจากภาษาไทยเหนือเป็นภาษาไทยกลาง เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2511 เพื่อจะได้ฟังทั่วกันให้เป็นทางรุ่งเรืองแห่งปัญญาต่อไป คิริมานนทสูตร นับเป็นพระสูตรสำหรับมนุษย์ที่มีสังขารไม่เที่ยง ต้องทนทุกข์ต่อโรคภัยไข้เจ็บที่คอยเบียดเบียนในช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิต พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสพระสูตรนี้แก่พระอานนท์เพื่อนำไปแสดงแก่พระคิริมานนท์ซึ่งกำลังอาพาธหนัก จนไม่สามารถมาเฝ้าพระพุทธเจ้าได้ในขณะนั้น พระคิริมานนท์จึงขอให้พระอานนท์ช่วยกราบบังคมทูลให้พระพุทธเจ้าทรงทราบ และเพื่อทรงกรุณาสงเคราะห์ให้ทุกขเวทนาเจ็บปวด ซึ่งเบียดเบียนอยู่ในขณะนั้นให้ระงับอันตรธานหายไป พระพุทธองค์ทรงเมตตาแสดงสัญญาสองประการคือ รูปสัญญา นามสัญญา และอื่นๆ เมื่อคิริมานนท์กำหนดตามพระธรรมเทศนาแล้ว ก็ได้บรรลุอรหัตผล ในขณะที่วางธุระ รูป นาม โรคภัยของพระคิริมานนท์ที่เจ็บปวดเวทนา ก็ได้อันตรธานหายไปในขณะนั้น คิริมานนทสูตรจึงเป็นพระสูตรสำเร็จที่ช่วยกล่อมเกลาจิตใจของผู้ที่กำลังเจ็บป่วย แม้ว่าการเจ็บป่วยนั้นจะร้ายแรงถึงขั้นไม่อาจรักษาได้ก็ตาม พระสูตรนี้ยังช่วยให้บุคคลทั่วไปที่มีความทุกข์ได้คลายความวิตกกังวลไปได้บ้าง ถ้าผู้ตกอยู่ในทุกข์สามารถที่จะกำหนดตามได้ว่า ชีวิตนี้เป็นอนิจจัง คงสภาพเดิมอยู่ไม่ได้ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดา และดับลงในที่สุดอันเป็นธรรมชาติของสังขาร ซึ่งจะช่วยให้ผู้ป่วยสามารถระงับจิตใจให้สงบวางเฉยลงได้ และเมื่อวาระสุดท้ายของชีวิตมาถึง วิญญาณก็จะละสังขาร คือกายสังขารไปอย่างสงบสุขและสู่สุคติภูมิต่อไป